สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ วันนี้มาดูรถเกี่ยวเจ้าเกษตรพัฒนาครับรุ่นปลดหนี้นะครับ เป็นรถของทีมงานดินด่วนสายล่องเองนะครับ ดูนี่เทอร์โบมันจะเห่าหน้าเห่าแล้ว ตัวนี้เป็นตั้งสปริงกาวนานะครับเดินหอบนะครับแล้วก็ตีกลวยหอนนะครับ ตีกลวยปู้ เวลามันกระเส่าแล้วมันจะดังปู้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 คอยฟังดูนะครับ มาแล้ว ไม่มีใครเหมือนก็ไม่มีใครอยากเหมือนกันครับ <laughs> เสียงปู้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  โอ้ ยังกับ M16 นะครับ รอติดตามครับ ตัวนี้เป็นปาก3เมตร20ครับ หน้าตัด3เมตรครับ อย่า ที่ไหนมีบ้างอ่ะขอ ไอ คอมเมนต์หน่อยนะครับที่ไหนมีก็คอมเมนต์มาหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ